เดี๋ยวนี้ไปทางไหนก็จะเห็นคำว่า new normal กันนะคะ มันคือพฤติกรรมปกติใหม่ของเรานั่นเอง เริ่มดูจากตัวเราอะค่ะ สังเกตดูนะคะว่าเราอะจะเริ่มมีการล้างมือกันบ่อยขึ้น หรือเวลามีการออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะเห็นเจลแอลกอฮอล์เต็มไปหมดเลย ซึ่งผู้คนก็ต้องใช้อะค่ะก่อนที่จะเข้าไปในอาคารต่างๆนะคะ รวมทั้งมีการสวมใส่หน้ากากหรือว่าแมสกัน ซึ่งอันนี้ค่ะเขาเรียกว่าเป็น new normal แล้วหน้ากากผ้าก็เข้ามามีบทบาทเป็น new normal เพราะว่าสามารถที่จะซักทำความสะอาดแล้วก็กลับเอานำมาใช้ใหม่ได้นะเป็นการประหยัดใช้กันได้แพร่หลายกันมากขึ้นค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เวลาเราจะเลือกซื้อหน้ากากผ้า เราควรจะคำนึงถึงคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ ซึ่งพี่หนิงก็จะมีข้อแนะนำ เก้า หัวข้อนั่นเองนะคะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าผ้าชนิดนั้นเนี่ยสามารถที่จะสะท้อนน้ำ ซึ่งคุณสมบัติตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้เราป้องกันละอองฝอยได้ดีนะคะ คุณสมบัตินี้เขาเรียกว่า anti droplet นั่นเองค่ะ ข้อที่สอง dust proof คุณสมบัติที่ดีนะคะของหน้ากากผ้าจะต้องกรองฝุ่นละอองได้ และกรองละอองเกสรดอกไม้ได้ด้วยนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม anti odor คุณสมบัติของหน้ากากผ้าที่ดีจะต้องลดการสะสมของแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุของกลิ่นอับ และนอกจากเป็นสาเหตุของกลิ่นอับแล้ว ยังทำให้มีโอกาสที่เกิดการระคายเคือง แล้วก็การอักเสบของผิวหนัง ถ้าหน้ากากผ้านั้นเนี่ยสามารถกำจัดกลิ่นได้ ก็สามารถที่จะลดการระคายเคืองและการอักเสบได้ด้วยเช่นกันค่ะ ข้อที่สี่ ทรี ดี Cutting จะต้องมีดีไซน์เป็น สาม มิติที่สามารถปรับรับกระชับกับทุกรูปแบบของใบหน้า ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะปกป้องจากเชื้อโรค แล้วก็ฝุ่นละอองได้ดีนั่นเองค่ะ ข้อที่ห้า Soft Touching and Breathable เนื้อผ้านั้นควรจะมีความนุ่ม เบาสบาย ไม่อับ ไม่ร้อน หายใจสะดวก ตลอดการใช้งานด้วยค่ะ ข้อที่หก Adjustable หน้ากากผ้าที่ดีจะต้องสามารถปรับสายรัดให้กระชับได้ตามใจ สะดวกใช้งานง่าย และที่สำคัญนะคะ จะต้องสวมใส่ได้นาน ไม่ทำให้เจ็บหูนั่นเองค่ะ ข้อที่เจ็ด Hand Free Wear เมื่อไหร่ที่เราต้องการถอดหน้ากากผ้าออกก็ยังสามารถห้อยคล้องคอได้โดยที่เราไม่ต้องไปวางทิ้งไว้ให้มันปนเปื้อนเชื้อโรคอีกต่อไปค่ะ ข้อที่ แปด Wrinkle Resistant Fabric เนื้อผ้าจะต้องมีความคงตัว ปราศจากรอยยับ ทั้งก่อนและหลังซัก ก็ยังสามารถที่จะรักษารูปทรง ไม่ต้องรีด สามารถนำกลับมาใช้ได้เลยค่ะ ข้อที่ เก้า Washable and Reasonable Price เนื้อผ้าจะต้องเป็นเนื้อผ้าที่สามารถที่จะนำมาซักได้หลายรอบ แล้วก็ยังคงคุณสมบัติรูปทรงที่ดี สีไม่ซีดจาง และที่สำคัญราคาต้องสมเหตุสมผลด้วยค่ะ ด้วยเก้าคุณสมบัติที่พี่หนิงแนะนำไปเนี่ยนะคะ เพื่อให้ทุกท่านนำไปใช้ประกอบในการตัดสินใจในการเลือกซื้อหน้ากากผ้าในยุค New Normal นี้ที่ทุกคนมีความจำเป็นต้องใช้หน้ากากผ้าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ